สวัสดีครับเหล่า hunter ที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนนะครับ ก็โดยปกติเนาะก่อนจะออกไปล่าเนี่ยเราก็จะมีพิธีกรรมการกินข้าวกระดกยานู่นนี่มากมายอยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้เคยรู้สึกคันๆที่คอบ้างไหมครับเวลากระดกไอ้เจ้า Demondrug กับ Armor Skin เนี่ย <laughs> มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังไม่ได้ใช้ยาแบบพรีเมียมหรือเปล่านั่น <laughs> ไปบูลลี่ยาซะละ <laughs> เอาเป็นว่า มันก็คือไอ้ Mega Demondrug แล้วก็ Mega Armor Skin นั่นแหละครับ นี่มันคือไอ้สิ่งนี้ นี่ครับ แต่ว่าหลายๆคนน่ะ ซึ่งจริงๆก็รวมถึงผมด้วยแหละ ก็เลือกที่จะกินยาบัฟแบบคันๆคอไปนั่นแหละ มันเป็นเพราะว่าไอ้การที่เราจะ craft ไอ้ Mega Demondrug กับ Mega Armor Skin ครับ มันต้องใช้ Nourishing Extract ใช่ไหม ซึ่งมันใช้น้องนาตะคนดีคนเดิมของเราไปหาไม่ได้อะ มันได้แค่ trade เนาะ ซึ่งสุดท้ายมันก็จะจบที่ว่าเราขี้เกียจไปหาของมา trade อยู่ดี แต่ในเมื่อปัญหามันคือไอ้เจ้า Nourishing Extract เนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วมันหาได้จากที่ไหนบ้างเนาะ ก็คือเราสามารถเช็คตรงนี้ได้ครับว่ามัน drop จากไหน เช็คตรงนี้เลย Monster Field Guide เนี่ย เดี๋ยวผมเช็คตัวนี้ก็ได้ ลาก มันจะ drop จากพวกแก๊ง Guardian ครับ นี่อย่างเช่นตัวนี้ก็ได้ Guardian Doshaguma นี่ครับ เห็นไหม Nourishing Extract 20% Target Rewards ก็คือ quest ที่มันให้ไปล่าแก๊ง Guardian เนาะ มันจะมีโอกาสที่จะได้ไอเทมชิ้นนี้ แต่ว่าแร่ ถ้ามอนตายแล้วไปแร่มอนมันไม่ได้นะครับ เราสามารถเช็คตรงนี้ได้ ถ้ามันขึ้นว่า crafting นะครับ แปลว่ามันแร่ได้เนาะ Target Reward ก็คืออย่างที่บอกเนาะ รางวัล quest โอเค ทีนี้ก็รู้แล้วเนาะว่ามัน drop จากอะไรบ้าง จริงๆตัวเลขมันก็ drop นะ นี่ตัวนี้ นี่ไง เห็นไหม รางวัล 20% เหมือนกันเลย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือน้องนาตะครับ เราสามารถไป trade กับเขาได้ โดยที่ไปที่อันสุดท้ายนี่ เซก้านี่ เนี่ยครับ Wyvernsprout เนี่ย แต่รอบนี้ของผมมันเป็น Sleep Sack <laughs> เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมเอารูปมาแปะละกัน แล้วก็ไอ้ Wyvernsprout เนี่ย ถ้าใครยังหาไม่เป็นเนาะครับ ผมทำคลิปไว้ละ กลับไปดูก็ได้ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ description ก็ได้ครับ และทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับ ว่ามันมาจากไหนเนาะ ไอ้เจ้าไอเทมเจ้าปัญหาเนี่ย แล้ว quest ไหนที่มันจะได้เยอะๆ มาตรงนี้เลยครับ optional quest ครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่ามันใช้เวลาน้อยมากๆครับ มาที่ quest นี่เลย เนี่ยครับ มันจะให้เราไปล่าไอ้เจ้า Secret Guardian 6 ตัวแค่นั้นเองแป๊บเดียว นี่เราจะไปตีตัวใหญ่ทำไมใช่ไหม ในเมื่อเราตีตัวเล็กแค่นี้ได้ <laughs> เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับ อันนี้ผมลองมาให้ 10 รอบเนาะ quest นี่มันจะมีทั้ง High Rank ทั้ง Low Rank นะครับ มันจะมี 3 ดาว แล้วก็อีกอันเป็น 5 ดาว ผมลองให้ละ ครึ่งๆ ปรากฏว่าไม่ได้ต่างกันเลย <laughs> อุตส่าห์ลองว่า 5 ดาวจะมีได้เยอะกว่า ไม่ได้ต่างกัน หรือผมอาจจะโชคไม่ดีเองก็ได้นะ เอาเป็นว่า เพื่อนๆไปลองเองก็ได้นะครับ เผื่อจะดีกว่าผมเนาะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยครับ อย่างที่เห็นเนาะ quest แต่ละรอบเนี่ย มันก็จะใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีด้วยซ้ำอ่ะ แต่บางอันที่มันเกิน 2 นาทีคือผมทะลึ่งไปลองแร่มอนนะ เพิ่งมารู้ทีหลังว่าจริงๆมันไม่ drop นั่นแหละครับ แล้วก็ปัญหาเดียวของ quest นี้เลยนะครับ คือมันค่อนข้างน่าเบื่อครับ เพราะมันต้องวน loop อย่างเงี้ย กี่รอบไม่รู้กว่ามันจะได้ที่เราต้องการนะเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสั้นๆวันนี้เนาะ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของ Nourishing Extract ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ หวังว่าจะหายคันคอในการกระดกยากันนะครับ <laughs> โอเคครับ ใครที่ยังไม่ได้ Subscribe หรือยังไม่ได้กดไลค์ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ เหมือนเดิม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย